นะครับ วันนี้อยู่กับ Step Outdoor อีกแล้วนะครับ อ่ะ อยู่กับพี่อ้อนเหมือนเดิมครับ
พี่อ้อนเป็นช่างภาพ เป็นคนทำงานศิลปะ และเป็นคนพาผมเที่ยวในจังหวัด Phuket
เช้าเลยนะวันนี้
เปิดมา
ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับ วันนี้ครับเรามาดูกิจกรรม OUTDOOR ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้โกจ่ายนะครับ
โกจ๋ายหรือลองกวี คนที่จะมาแนะนำเรื่อง SUP board ของเราในวันนี้
วันนี้โกจ่ายมาทำอะไรที่หาดลายันนี่ครับ
วันนี้จะมาพาย paddle board ที่หาดลายันครับ ปกติเล่นอยู่แถวแหลมพันวา แต่วันนี้เพื่อนืๆเขาชวนมาเนี่ยจะมีบางคนลงไปพายกันแล้วนะ
อ ม อ๋อไหนขอโกจ่ายพาไปดูแผ่นหน่อยได้ไหมครับ
หลัง ครับเชิญครับ
เขาเรียก paddle board ใช่ไหมครับ
ที่จริงมันเต็มๆก็คือ stand up paddle board
Stand up Stand up paddle board อ๋อ
อ่า แล้วก็ถ้าเรียกเรียกง่ายๆก็ SUP
เอส ยู พี
หรือว่า SUP เลย
SUP SUP อ๋อ
SUP คือกิจกรรมน้องใหม่มาแรง ย่อมาจาก Stand Up Paddleboard เป็นการยืนพายบนบอร์ดคล้ายๆเซิร์ฟ ที่เราน่าจะรู้จักกันดี แต่พิเศษกว่านั้นคือมีอุปกรณ์เพิ่มอีกหนึ่งอย่าง คือไม้พาย สามารถบังคับทิศทางไปดังใจนึก
จริงๆมันเป็นตัวย่อใช่ไหมครับ SUP อ๋อ
ใช่เป็นตัวย่อครับ นะ
อ่ะ เดี๋ยวก็จ่าย
เนี่ย อันนี้เป็นแบบตัว Racing นี่ตัวล่าสุด
อ่ะ ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด
ตัว racing
อ่า เอ็น เอส พี Carolina ดังที่สุดตอนนี้
อ๋อ
นี่สองพันยี่สิบเอ็ดเลยอะครับ
ยี่สิบเอ็ด เลยครับ เนี่ยเจ๊
ตัวใหม่เลยเหรอครับ
อ่า
เป็น racing นะครับ
ตัว Racing ครับ
อันนี้เหมาะกับการพายแบบไหนครับ
แข่งขัน แข่งขัน
อ๋อ ใช้ความเร็ว
แล้วก็ต้องการใช้ความเร็วฮะ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยล่ะครับ
อันนี้เป็นบอร์ดตัวอลาวเนี่ยตัวที่ที่เราเริ่มเริ่มเล่นเนี่ยเราน่าจะสตาร์ทกับตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ คือมือใหม่นี่ควรจะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ ใช่ มัน จะมันจะกว้าง
all round อืม
ประมาณลำนี้น่าจะสามสิบสองนิ้ว
สามสิบสองนิ้ว
ฮะคือถ้ายิ่งแคบมันก็ยืนยากแต่มันจะไปเร็ว
อ่าครับ อืม
ไอ้ตัวนี้แค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสี่เองเนี่ยเนี่ยความกว้างตรงเนี้ย
นะ นี่ครับ บอร์ด racing ฮะ
ฮะฮะครับ
ดูครับความกว้างก็ประมาณกี่นิ้วนะครับ
ยี่สิบสี่ ตรงตรงนี้
ยี่สิบสี่
เอ่อสิบสี่ฟุตยี่สิบสามครึ่ง
อ๋อครับ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ นี่มีบอกอยู่ครับ อ๋อ มันจะแตกต่างกันตรงที่อันนี้จะดูปาดเปรียวกว่า
ครับ
หัวแหลมกว่า ใช่ไหมครับ
ใช่
เหมาะกับการใช้ความเร็วนะครับ
ครับผม
ก็คือชื่อรุ่นมันก็บอกอยู่แล้ว Racing นะ
<laughs>
อันนี้ all round ใช่ไหมครับ สำหรับมือใหม่
อ่าครับ
น่าจะเหมาะ
นี่มาเร็วมากเลยนะ
ครับครับ
นี่ปีนี่มกราเองเลย
นี่หัวกลมนะฮะ
ครับ อันนี้หัวทางนี้หัว
อืม อ๋อ ทางนี้หัวทางนี้หาง
อ่าอันนี้อันนี้จะมีฟิน อันนี้เรียกว่าฟิน
อ๋อ นี่
อุปกรณ์นะ ก็คือฟิน
อ่า
บอร์ด สายริดรัดข้อขา
ครับ
แล้วก็ไม้พาย
อ๋อไม้พายอันนี้คือหลักๆเลยต้องมี
ครับแค่นี้ครับ
ฟินนะครับมีแผ่นมีไม้มีสายรัดข้อขาว่า
เวลาเราตกน้ำ
อ่าครับ
เราก็จะได้ดึงมันขึ้นมาหาบอร์ดและบอร์ดไม่ไม่หนีจากเราไป
อ๋อ ไม่หนีด้วย
ฮะ
นะก็เหมือน surf ใช่ไหมครับที่นั่น
ครับครับใช่ใช่
นะก็
ใช่เนี่ย
นี่นะฮะ
เนี่ย
ไม่รัดข้อขา วันนี้ก็พามาดูกิจกรรม outdoor นะครับที่จังหวัด Phuket นะฮะ เป็นเรียกว่าเรียกเรียกว่า
นี่ฮะ
SUP แล้วกันโอ้ขอบคุณครับนี่
อ่าอันเนี้ยอันนี้แบบเนี้ยอืม
วิธีการรัดนะฮะก็นี่ฮะไม่ต้องกลัวบอร์ดหนีฮะเราก็อยู่กับบอร์ดไป
ครับ ครับ
นะครับนะก็เป็นแบบตีนตุ๊กแกเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ
อันนี้ Starboard ครับ
Starboard นะครับ
ฮะ อันนั้น เอ็น เอส พี นี่ Starboard เนี่ย นี่พี่บุญเจริญ
ครับสวัสดีครับ
กีฬานี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
อืมครับ
พี่บุญเจริญเป็น ผู้อาวุโสที่อายุเยอะที่สุดในชมรม
ครับ อ๋อ ครับ
ซับ Phuket
อ๋อ
<laughs> ครับ
โอเคครับดูครับ
เล่นได้ครับเล่นได้ครับ
เล่นได้ทั้งเด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยนะ
ครับเล่นได้ครับ
แล้วพื้นฐานมันต้องมีอะไรบ้างไหมครับเริ่มต้น
พื้นฐานผมว่าชอบออกกำลังกายก็ได้เลยนะเพราะมันเป็นกีฬาที่ไม่มีแรงกระแทก
อ๋อก็ได้เลย อ๋อครับ
แล้วก็ไปได้แบบนิ่มๆสบายๆใช่ใช่
ก็คือมีทรงตัวได้ balance ได้ก็ มีพื้นฐานของพายเรือนิดหน่อย
ก็ก็ก็มาฝึกเริ่มต้นแป๊บเดียวแป๊บเดียวเป็น
มาฝึกเอา นะครับ
step แป๊บเดียว
ก็เหมาะสำหรับทุกวัย
เดี๋ยว จะให้จิบี้เป็นคนบอกขั้นตอนเพราะจิบี้เป็นคนที่จะ
ครับ อ๋อที่
สอนเรื่อง
Phuket ก็มีจัดแข่งอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ
เออเคยจัดไปสองครั้งละใหญ่ๆ
อืม
เพราะว่ากีฬาเนี้ยมันจะเพิ่งบรรจุเป็นกีฬาเยาวชน
อ๋อบรรจุไปแล้ว
และประเทศไทยเพิ่งเพิ่งจะมีนักแข่งทีมชาติปีนี้เป็นปีแรก
อ๋อ สุดยอดเลย
และตอนที่เขามาคัดก็มาคัดที่สะพานหินอะ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
เพราะ
อ๋อเออเพราะเพิ่งมีเมื่อสักเดือนสองเดือนก่อนใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละก่อนโควิดสองครั้งละ
อืม ก็เนี่ยฮะกิจกรรม
อ่านี่
SUP board นะก็มีสมาธิสวัสดีครับ
นี่เป็น นางแบบที่สวยที่สุดในชมรม
อ๋อ
พี่แอน
สวัสดีครับพี่แอน
พี่แอนกับพี่นิชา
ครับพี่แอนเล่นมานานยังครับ
อ่าของพี่แอนจะใช้ยี่ห้อซันโนวา
ไม่ถึงปีค่ะยังไม่ถึงปีค่ะ
อ๋อไม่ถึงปี
ซันโนวา
ก็ถือว่านานแล้วครับ
เฮ้ยไม่บอกว่ามีนะตากล้องมันจะได้
<laughs> ครับ
จะได้กรีดมัส
นี่ที่มี
อ่า
คารา
เออนั่นกับกัปตันเอ
ครับ
กัปตันเอ
กัปตันเอนะครับพี่ชื่ออะไรครับผม
เอ่อนักบิน นักบินตกงานครับนี่
<laughs> อ๋อสวัสดีครับ
นิรบน
นะ
นี่นี่เคยไปแข่งที่สตูลมาแล้ว
อ๋อไปแข่งแข่งมากี่สนามแล้วฮะ
เพิ่งสองสนาม
สอง
สองสนามได้ชนะสองสนามเลยใช่ไหม
เองค่ะ
นะ
ใช่
โอ้โหนี่ฮะแชมป์ที่
ที่สองที่สองอันสนามแรกที่สอง
ครับ
สนามสองที่สาม
ครับก็มีรางวัลทุกสนามนะครับช่วยพี่จีบี้ช่วยแนะนำสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เดี๋ยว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 จะยกไปให้
อ๋อไปข้างล่างเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเอาตรงนี้เอาเอาเอา
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาฟินจะให้แกขึ้นบอร์ดให้ดู
ครับ นะ พี่จีบี้ก็เป็น คุณครูก็แล้วกันนะฮะในวันนี้
ค่ะ
อ่ะ เผื่อใครที่สนใจกีฬา SUP board นะครับ จะได้มาลองเล่นกัน
รู้จักอุปกรณ์ก่อนนะคะก่อนที่เราจะเล่น
ครับผม
อันนี้ก็คือด้านหน้าของไม้พายมันจะมีความแตกต่างกันนะคะและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือด้ามจับ
ครับผม อืม
หัวจับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจับผิดเราจะรู้สึกเลยว่ามันไม่กระชับถ้าเราจับผิดด้านนะคะแต่ถ้าเราจับถูกเนี่ยมันจะกระชับเข้ากับอุ้งมือพือดี
ครับ อ ม อ๋อ นี่มันมีความ
เนี่ยคือหลัก
มันมีมุมของมันอยู่
ถูกต้องค่ะถูกต้องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสองด้านแต่บางครั้งถ้าเกิดว่าเราบอกคนที่มาเรียนเนี่ย
อ่าครับ ก็คือใบพาย ครับ
เราบอกให้เขาเนี่ยมันมานั่งมองอยู่เนี่ยมัน
ไม่ได้
ไม่ได้มันใช้ความรู้สึกมันจะง่ายกว่า
อืม
เวลาเรียนเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มต้นจาก
การพาย
ให้เขาสอนเขาก่อนเนี่ยเวลาก่อนจะเล่นเราก็ต้องมีการปรับ
ครับ
แต่นี่คือเป็นไม้ที่พี่ใช้ในการแข่งขัน
อ๋อครับ
มันก็จะเป็นไม้ที่ fix สำหรับตัวเราแค่
ไม้ฟิก อืม
แต่ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยมันก็จะสามารถปรับระดับได้ค่ะ
สามารถสไลด์ได้ อืม ครับ
ทักษะการเล่นก็เราก็ต้องใช้ในการว่าประมาณคืบคืบหนึ่งแต่พอเราเล่นไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับเราปรับสูงต่ำได้ตามระดับของเรา
อืมครับ
แต่ถ้าเราลงแข่งขันแล้วเนี่ยเราต้องใช้ไม้ fix เราจะรู้แล้วล่ะว่าเราต้องใช้ระดับนี้นะคะอันนี้ก็คือด้านหน้าบอร์ดนะคะ
อืม ครับ ด้านหน้าบอร์ด
แล้วก็อันนี้ก็คือส่วนท้าย
ท้ายนะฮะ
แล้วก็จะประกอบไปด้วยฟิน
ฟิน นี่
ฟินก็คือหางเสือเนี่ยค่ะ
นี่ครับ
ค่ะฟินข้างล่างเนี่ยค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวแบบไว้
บังคับทิศทางถูกต้องค่ะ
บังคับทิศทางนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีฟินก็จะไม่บิน
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ถ้าถ้าถ้าเกิดไม่มีฟินมันจะพายยาก
มันก็จะหมุน มันก็จะหมุนมันใช่
อ๋อ ฟินก็เป็นตัวบังคับให้ไปตามทางที่เราอยากจะพายไปนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง แล้วนี่ก็คือตัว center เป็นจุดที่เรา balance ได้ดีที่สุด
อืม
นะคะอันนี้สาย leash เนี่ยตัวนี้สำคัญมากทุกครั้งจะลงแข่งขันหรือเล่นเราจะต้องใส่สายสาย
ครับ
leash ตัวนี้นะคะเพราะสาย
สายลิส
leash ตัวนี้เนี่ยมันก็มีการเอ่อผูกได้สองระดับ
ครับ
ก็คือที่ข้อเท้า
อ่า
เราไม่ปรับให้มันแน่นหรือหลวมเกินไป
ครับ
มันต้องพอดีพอดีแล้วสาย leash ต้องอยู่
อืมครับ
ข้างด้านด้านนอกนะคะ
อ๋อ ด้านนอก ด้านนอกตัว
ค่ะ ด้านนอกตัวขาด้านที่เราถนัด
ครับ อ่า
แล้วก็อีกอันนึงถ้ามันยาวเนี่ยเราก็สามารถใส่ที่ใต้ข้อเข่า
อ๋อ ก็
ไม่คับหรือแน่นเกินไปเหมือนกันลักษณะก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
นะคะทุกครั้งที่เล่นเพราะตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก
อ๋อได้ที่เข่า ครับ
สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่แข็ง
อืม
เวลาเราเล่นสมมุติเราตกจากบอร์ดปุ๊บเนี่ยมันมีสายเนี่ยที่มันจะติดอยู่กับตัวเรา
ครับ
เราก็สามารถดึงลากมาหรือบางทีมันก็จะสปริงกลับมาหาเราเราก็สามารถเกาะบอร์ดแล้วก็ขึ้น
อืม ก็เป็นอุปกรณ์ safety
ขึ้นบอร์ดได้ถูกต้องค่ะ
ใน ในตัวนะครับ
ใช่ค่ะการเล่นไอ้
นะ
paddle board เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือ
ครับ
สติ
อืม สติ
คือคุณจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่แต่เมื่อคุณตกน้ำเนี่ยคุณต้องมีสติคืออย่าตกใจ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาขึ้นตามบอร์ดเราก็จะมี
ขึ้นมา ครับ
step ในการขึ้นบอร์ดว่าขึ้นยังไง
อืม ครับ
เล่นยังไงนะคะอันดับแรกเราก็จะต้องใส่สายรัดสายข้อเท้าก่อน
รัดก่อน นะ ใครที่มือใหม่ก็ลองดูฮะ
ค่ะ
วิธีการ
มาถ้ามาเรียนกับพี่เนี่ยพี่ก็จะให้สอนการตกน้ำกับขึ้นบอร์ดก่อนอันดับแรก
อ๋อ จะได้รู้ก่อนว่าลงน้ำแล้วเป็นไงไม่ตกใจ
ใช่ สัมผัสได้ว่าเวลาตกน้ำแล้วเราได้ไม่ตกใจแล้วก็
ครับ
ต้องสามารถขึ้นบอร์ดได้ เพราะว่าการขึ้นบอร์ดเนี่ยมันก็มีขึ้นได้หลายระดับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าในน้ำตื้นเนี่ยทุกคนสามารถขึ้นได้อยู่แล้ว เพราะเราสามารถค้ำถึง
ขึ้นได้ ครับผม
แต่ในในจุดที่มันไม่สามารถน้ำท่วมหัวเราบางทีเราพายไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ
อ่า
ตรงนี้สำคัญที่สุดทุกคนต้องไม่ตกใจ
สำคัญ
แล้วก็ต้องสามารถปีนเอาชีวิตเอาชีวิตรอดได้ใช่ต้องขึ้นไม้ได้
ใช่ <laughs> ต้องเอาชีวิตรอดขึ้นมาให้ได้ ไม่ใช่จมน้ำแล้วแช่ไปเลย
ถ้าเกิดว่า ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ผ่านตรงนี้เนี่ย
<laughs> อันตราย
จีบีก็จะไม่ให้
อืม
ไม่ให้ผ่านก็คือต้องขึ้นตรงนี้ได้ก่อนเราถึงจะกล้าพาคุณออกไปข้างนอกค่ะ
ครับ อืม ออกไปได้เพราะว่าทะเลมันก็ค่อนข้างกว้างใหญ่ฮะไม่รู้ตรงไหนลึกไม่ลึก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาเราเวลาเราเล่นปุ๊บเราก็ถือบอร์ด วางวาง
วางไม้
วางไม้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆขึ้นไป
ครับ อ่า นี่เป็นพี่จีบี้ก็สาธิตฮะ
เนี่ยขึ้นตอนขึ้น
การขึ้น
ขึ้นไปปุ๊บเราก็ต้องไปค่อมอยู่ตรงเนี้ย หาจุด center
อ๋อ
ของมันแล้วก็
นะฮะ center ของบอร์ด
ค่อยๆอันดับแรกเราก็ต้องให้เขารู้การกำหนดทิศทางพายซ้ายพายขวาเนี่ย
ครับ ครับ
ไปนะคะ แล้วก็เลื่อนไม้เนี่ยจนเขาเริ่มคล่องแล้ว เราก็จะเริ่มเป็น step ต่อไปให้เขายืน
ครับ
หัดยืน เพราะเขาคุ้นกับ
บอร์ดแล้ว
อุปกรณ์แล้ว
อืม
เราก็จะต้องนับหนึ่งสาม step นะคะหนึ่งแล้วก็สองเอาขาข้างที่เราถนัดนะคะแล้วก็สามแล้วก็ค่อยๆพยุงตัวขึ้นมา
อืม อืม
แรกๆคนที่เล่นทุกคนก็จะตื่นเต้น เพราะว่ายังไม่เคยทำเราก็จะใช้ไม้เนี่ยเพ paddle เนี่ยเป็นตัวค้ำ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆย่อตัวลงแล้วก็ค่อยๆพยุง พอเรารู้สึกโอเคแล้วมั่นใจแล้วว่าเรายืนเราไม่ล้มแล้วล่ะไอ้จุด balance ของเราเราหาได้แล้วเราก็
อ่าครับ เริ่มพาย
เริ่มพายไปจ้วงไปเลยค่ะ
นี่นะฮะเป็นท่าที่ถูกต้องนะครับ
จ้วงไปปุ๊บเราก็ ออกขึ้นมาเป็นตัวเหมือนตัวเจ ลากมาแล้วก็
อืม
กลับขึ้นไป ใช่ค่ะใช่
ธรรมชาตินี่เป็นกีฬาใหม่นะฮะ ของกีฬา
ค่ะ
outdoor แบบผมเองก็ยังไม่เคยนะฮะ ก็วันนี้พามาดูนะ ขอบคุณพี่จีบี้ที่แนะนำนะครับ
จีบียินดีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นยังไงก็ยินดีสอนนะคะ
ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวใครที่สนใจแล้วดูคลิปนี้ไปเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
มาติดต่อพวกพี่ๆเขาได้เลยฮะ พี่เขาใจดีมาก
ค่ะยินด้วยความยินดีค่ะ
นะครับนะ
โอเค
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าเขาลงน้ำแล้วจะเหมือนที่พี่จีบี้สอนไหม <laughs> นะ ขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับ นี่ครับ แผ่นใหญ่ก็
อ๋อก็ใจลืมเปาะพร้อม
แผ่นก็ไม่หนักฮะ โกจ๋ายก็
กุญแจอยู่กับ
ยก
ใจอยู่ไหนอะ
จูอยู่นู่นละ
ได้สบายมากนะฮะ
อยู่กับพี่บุญ
แผ่นสวยฮะ ใครมาเล่น SUP board แล้วจะหุ่นดีแบบนี้นะฮะ
ถ้าเกิดไม่เล่นก็จะหุ่นแบบเรา
<laughs> พี่อ้อน นี่มากับไกด์คนเดิมฮะพี่อ้อน เดี๋ยววันไหนจะทำคลิปรีวิวพี่อ้อนหน่อย
รีวิวเราอะ
<laughs> มาดูแผ่น SUP กัน นี่ครับ แผ่นทรงนี้เรียกว่า all round นะฮะ นี่ก็น่าจะ touring หรือ racing เนี่ยฮะ ครับแผ่นสวยมาก อันนี้ของพี่ใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ พี่หนิงค่ะ
อันนี้เขาเรียกบอร์ดทรงอะไรอะครับ
มันเป็นตัวนี้ได้ทั้ง racing แล้วก็ได้ทั้ง touring ด้วยค่ะ
อ๋อครับ
วันนี้วันเด็ก
เหมาะแก่ความเร็วนะฮะแผ่นนี้
วันนี้วันเด็ก
นะครับ
แต่
นะ
แต่ชอบท่องเที่ยวมากกว่าค่ะ
อ๋อ ได้ครับ อันนี้พายมานานยังครับ
พี่เพิ่งพายได้สักสองเดือนได้มั้งคะ เป็นลูกศิษย์จีบี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อพี่จีบี้นะฮะพี่จีบี้ก็เป็นอาจารย์ของทั้งหมดในนี้ <laughs> ขอบคุณครับผม
นั่นอาจารย์ค่ะ
<laughs> นะนี่ก็เป็นแผ่นสวยงามครับนี่อ๋อใช่เราอยู่กันวันเด็กนี่วันเนี้ย
ใช่
วันเด็กแห่งชาติ
<laughs> ก็มีแต่เด็กๆนะครับที่อยู่ตรงนี้ นี่ฮะวันนี้รวมวันเด็กนะฮะก็มีแต่
เด็ก เด็ก
<laughs> ครับ
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไปทำสีมานะไม่ได้โดยธรรมชาติ <laughs>
นะ อ๋อครับไฮไลท์ไฮไลท์
แล้วก่อนมันดกก็ถอนออกบ้างมันรำคาญ
โคตรเท่อะแผ่น
อ่าเนี่ยเป็น step ตัวนี้เป็น touring
ครับ ครับผม
เนี่ยตัวนี้
พ่อครับเดี๋ยวนี้ขึ้นมาช่วย
touring
touring starboard นะครับ แล้วตัวนี้ตัวล่าสุด
ครับ
ซึ่งไปได้ทุกรูปแบบเหมือนมันเหมือนว่า
อ๋อมันติมันติ
เอาเอาเอา racing เอา touring เอาอะไรมาบวกๆกันนะครับ
อืมดูครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวล่าสุดเหมือนกัน
เป็นเพราะอาจารย์ทั้งหลายแนะนำค่ะ
เอาแนะนำป้ายยานั่นเอง <laughs> ตอนแรกก็แบบจะเล่นแบบนี้
อุ้ย อุ้ย
เนี่ยวันนี้จะครบเลยก็คือตัวเริ่มต้น
<laughs> ครับ
แล้วก็มาตัวกลางเป็นตัว
นะ
touring แล้วก็เป็นตัว
ครับ
racing
อ๋อมีสามไทป์นะฮะ
อ่าอ่าอ่าสามอืม
สามประเภท
ยังยังยังแตกไปอีกนะ
อ๋อมี
ยังมีตัว SUP surf อีก
ครับ
ซึ่งเป็นตัว SUP board เนี่ยแต่ว่ามีฟินสามใบเหมือนเหมือนืกับเหมือนกับ
อ มก็คือเหมือน
surf
surf แต่ว่ามีใช้วิธีการพายเหมือน SUP board
อ่า พาย อ่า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 
เป็น SUP surf นะโหประเภทเยอะมากจริงๆนะฮะแต่เบื้องต้นหลักๆคร่าวๆก็จะมี
ครับ
all round touring racing นะ
ครับ ครับโอเคครับ
ก็ชื่อตามที่คุณสมบัติตามชื่อเลยก็แล้วกันนะฮะ
ครับครับ
racing ก็จะเป็นเกี่ยวกับความเร็วนิดนึง touring ก็ก็ touring นะฮะ <laughs> all round ก็สำหรับมือใหม่นะฮะก็จะมีความโค้งมนกว่าบอร์ดตัวอื่นนะครับนะนี่ฮะ
เนี่ยใส่ใส่นี่
เร็วลงน้ำเร็ว
นี่ครับแต่ละคนเขาก็
คนนี้คนนี้สาวสุดสวยสุดในชมรมครับ
สวยที่สุดในชุมชนแล้วฮะ
ในจักรวาล
เออในจักรวาล
ในจักรวาลในสาม
อ๋อครับ
ในในปัตตภี
โลก
<laughs> ในจักรยานนี้
ในจักรยานแห่งนี้
นะฮะเขาก็มีการเตรียมตัวกันครับนะอันนี้แผ่นนี้จะแบบดูแบบเก๋าๆหน่อยฮะแผ่นนี้สีสวยฮะ
ดูเก๋าตามอายุ
<laughs> ครับนี่ฮะลงไปแล้วฮะหนาวไหมครับ <laughs> ตอนที่เราถ่ายอยู่นี่ก็ประมาณแปดโมงเช้านะครับนี่น้ำทะเล ไปด้วยครับ <laughs> อ่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปกับเขานะครับแวะมาถ่ายให้ดูก่อนว่ากิจกรรม SUP board เนี่ยเขาก็มีการเล่นกันเป็นกลุ่มใหญ่ฮะโกจ่ายลงน้ำแล้วฮะ
อ่าเดี๋ยวยกล้อหน่อย
<laughs> ไม่หนาวนะฮะ <laughs> แกบอกแค่นี้สบายมากนะ นะครับไปแล้ว นี่ฮะการยืนนะคนที่เล่นมานานก็จะยืนได้นี่พี่จีบี้ลงนะฮะอันนี้น้ำนี่ต้องพกไปตลอดด้วยใช่ไหมครับ
ต้องพกค่ะสำคัญมากนะเดี๋ยวเกิดสโตรก
อืม ครับ
สิ่งสำคัญ
อ่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือน้ำนะครับนี่ไปแล้ว
ต้องพร้อมค่ะ
ลงน้ำกัน นี่ฮะ ไปแล้วครับ นี่ ฮะ น้ำใสมากครับวันนี้ นะ เรามาถ่ายกันวันเด็กนะฮะก็เป็นกิจกรรม ที่ทั้งผู้ใหญ่และเด็กก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่ฮะ ก็ดูมีความสุขมาก อยากเล่นเหมือนกันนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ โปรจ่ายก็จะมาพายให้ดู นี่นะครับ ยกล้อนะฮะ อ๋อก็สามารถกลับตัวได้เล่นท่าได้ด้วยฮะ โอเค โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ <laughs> นี่สวัสดีครับ ได้ครับผม อ่าก็ วันนี้พามาดูกิจกรรม SUP board นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นได้นะครับวันนี้ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ลองไปศึกษากันได้แล้วก็ลองเล่นกันดู ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทะเลฮะก็เป็นแม่นงแม่น้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณโกจ่ายนะฮะแล้วก็ทีม SUP board ทีมนี้ด้วยนะฮะที่ได้แนะนำให้เรารู้นะครับนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปจะพาไปดูอะไรติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ Step Outdoor ด้วยนะครับพาทุกคนไปดูกิจกรรม Outdoor แต่แปลกๆใหม่ๆหรือเก่าๆเดิมๆนะฮะยังไงก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ